เชื่อทั้งหมดนะดีที่สุด <coughs> แต่ถ้าหากว่า จะให้ทำตรงนี้แหละครับ หรือจะให้พูด ตรงนี้สิครับยั้งให้ได้เย็บให้ได้ จะให้พูดเย็บให้ได้ปากนะ เวลาจะทำ ก็ยั้งให้ได้ ผมมันประเภทแบ่งได้ระหว่างความคิดคำพูดและการกระทำนะครับ ผมมันแบ่งแยกได้โดยทันทีฉับพลันทันใด ก็เลยไม่มีเรื่องอะไรกับใคร เห็นไหมครับ ใช่นะอยู่ได้อย่างสันติสุขทั้งที่มืดและที่แจ้งเห็นไหม พอได้นะครับเจ้าความเชื่อ เอาละคิดว่าน่าจะเริ่มกระจ่างพอเวลา <coughs> จำแนก ก็เริ่มจะมองเห็นว่า ใช่เนาะ ก็พยายามบอกว่า โลกใบนี้ ที่มันผ่านมาเนี่ย เจ้าความเชื่อ องค์ความเชื่อใช่ไหม หลายคนก็บอกองค์ความรู้ องค์ความรู้องค์ความรู้ นะ ผมบอกว่าเป็นองค์ความเชื่อมาตลอด ก็ว่าความเชื่อไม่ใช่ความผิดไง ใช่นะ ถึงไม่เชื่อก็ไม่ใช่ความผิดเช่นเดียวกัน เนาะ อยู่ในจุดนี้ให้ได้ครับ แล้วใจมันจะสงบ มิฉะนั้นแล้ว เป็นโรคหัวใจนะ เชื่อกับไม่เชื่อ ก็คือถูกกับผิดนะใครก็ตามที่ยืนอยู่ในจุด หนึ่ง ถ้ามีความรู้สึกว่าอันนั้นถูกอันนี้ผิด นั่นนะครับหัวใจจะ ทำงานหนัก เชื่อไม่เชื่อนี่ฮะหัวใจทำงานหนัก ดีไม่ดี ยัง อ่อนลงนะ ดีกับไม่ดีเนี่ยยังอ่อนนะ ไอ้เชื่อไม่เชื่อเดี๋ยวขึงขังเลยนะครับเมื่อคำมันจะแข็ง ความหมายของคำนั้นมันจะแข็ง เชื่อไม่เชื่อ ไปไม่ไป อย่างเงี้ย สังเกตให้ดีครับ นะพอได้นะครับ ลำบากหลังๆผมจะเริ่มลำบากเพราะว่า ผมใช้ภาษา มันค่อนข้างจะ หนึ่งสองคำมันไม่ง่ายนะครับแต่ว่าเวลาสามคำมาพ่วงแล้วผมก็จำแนกลำบากของผมเหมือนกันนะ นะเพราะบางทีมันก็ขัดขาตัวเอง เอาเถอะ พูดถึงในตลาดสด ต <coughs> ลาดแห้ง <coughs> สังเกตไหมครับ อย่าไปเชื่อเขาอย่าไปเชื่อเขาโทษทีสุภาพหน่อยอย่าไปเชื่อมันอย่าไปเชื่อผมครับแน่ <laughs> สุดท้ายแล้ว ได้ยินไหมครับพวกเนี้ยอย่าไปเชื่อเขาอย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อมันอย่าไปเชื่อเฮ้ยนะเชื่อผมจะนะอันนั้นดีเห็นไหมครับ สังเกตไหมนี่คือ ท่านดูไปเถอะครับไอ้ผ่านจอทั่วไปเนี่ย ให้สังเกตหน่อย นะอย่าไป ไหลตามกระแส จนกระทั่งเราไม่เคย ตั้งข้อสังเกตไม่เคยวิเคราะห์เลย ก็เรียกว่าไหลตามน้ำ ไปตามกระแส เพราะฉะนั้นหัดเป็นคนจำแนกนะพี่ แล้วเราจะเป็นคนที่ มีหลักการ ความเชื่อไม่ใช่ความผิดหรอกครับ ไม่เชื่อก็ไม่ใช่ความผิด ใช่นะ ไม่เชื่อก็ ไม่ใช่ความผิด ย้ำเพราะมันยังเป็นนามธรรมนะครับตรงนี้ แต่ถ้าเป็นการกระทำแล้วก็ นั่นแหละครับ มันจึงจะออกมา ในรูปถึง ในเรื่องของความผิด นะครับ ออกมาด้านการพูด จึงจะออกมา ไม่รู้เชื่อกันไม่เชื่อถ้ามันการเป็นการกระทำปุ๊บ ออก ถ้าเป็นการกระทำนะครับมันจะออกมาเป็นการผิดความผิดถึง 50-50 แต่ถ้าเป็นการพูด มันก็จะ ออกมาเป็นความผิด เอานะ สัก 15% 20% ก็ได้ แค่พูดนะครับ ถ้าไม่พูดเลย ไม่ผิดสักเปอร์เซ็นต์เลยอย่างเงี้ย เพราะความเชื่อเป็นเพียงความคิด สรุปตรงนี้ได้เนาะ ผมว่าสรุปตรงนี้ได้นะ ถ้าพูดอีกเละ กว่าผมจะขบวดได้เหมือนกันนะ มา ให้เป็น จุดหนึ่ง โอเคนะ อีกครั้งหนึ่งตลาดสดแห้ง คนทำงานผ่านจอยนะ อย่าไปเชื่อเขา เชื่อไปทำไม เชื่อทำไม เชื่อผมเถอะนะอย่างเงี้ย สวัสดีครับ ซึ่งต่างจากนั่งเกล้าที่นี่ป้ายเบิ้มทำอย่าเชื่อ ต่างกันเยอะ ลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้นเป็นคนสังเกตครับสำหรับท่านที่ อยู่หน้าจอหรืออยู่ที่บ้านบอกลูกบอกหลานนะครับ นะ ประโยคเด็ดๆนี้นะครับ แชร์ไป แชร์ไป แชร์กับใครต่อใครก็ได้ อยากจะให้ผู้คน มีอะไรนี่เรียกว่าปัญญาได้ไหมเนี่ย ผมว่าพอได้นะปัญญา ถ้าจำแนกได้ก็สรุปได้เป็นปัญญานะ เนี่ย ถ้าอยากจะให้เพื่อนฝูงญาติมิตรมีปัญญาก็ลองดูครับ <coughs> ว่าอากัปกิริยาผมอย่างเงี้ย <coughs> แล้วบอกเขาด้วยว่า อย่าถือสาหาความผมเรื่องของบุหรี่ เพราะจะมีผู้คนรังเกียจกันทั้งโลก ใช่นะฮะ ใช่นะ <coughs> มันไม่ควรมันไม่เหมาะอะไรพวกนี้เพราะเขาสร้างเอาไว้ สร้างไว้ให้กลัว ครับ นะฝากเอาไว้ด้วยครับสร้างไว้ มนุษย์เรานั้นนะฮะ ถ้าอยู่ภายใต้เงื่อนไขคำว่ากลัวเนี่ยยังไงก็ไปไม่รอด เมื่อกี้เนี่ยเชื่อกับไม่เชื่อ กลัว ความกลัวทั้งหลายจะมาจากความไม่เข้าใจทั้งสิ้น ก็เพราะว่าคนอื่นก็สร้างภาพอะไรต่างๆให้เรากลัว เสร็จแล้วก็ไม่ยอม ที่จะนำความเข้าใจ ให้เราสักทีหนึ่ง มันก็เลยทำให้ รุ่นหลังมาเนี่ยแย่ ใช่นะครับแย่ นะ ผมเนี่ยบอกหลายคนไม่ใช่พูด ผมพูดมานานนะก็พูดต่อไปนี้ ทำไมลูกหลานไทย ทำไมจึงไม่ก้าวหน้า นะ ประชากร กับข้างเคียง บ้านใกล้เคียงเนี่ย ทำไมจะนับวันแต่จะล้าหลังล้าหลังล้าหลังเพราะ คนเกิดก่อนผู้ใหญ่เนี่ย สอนให้เด็กกลัว เช่น อย่าไปอย่าทำกลัวผี เห็นไหมครับ อย่าไปอย่าทำเดี๋ยวกลัวงูกัดเห็นไหม อย่าไปอย่าทำเดี๋ยวกลัวตำรวจเห็นไหมครับ เห็นไหมเริ่มต้น ใส่ความกลัวยัดความกลัวเข้าไปแล้วนะ นี่แหละครับผู้หลักผู้ใหญ่ในวันนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีของเด็กในวันนี้หน่อย นะอย่าไปยัดความกลัวให้กับเด็ก หาวิธีให้เด็กเข้าใจครับผม ทำความเข้าใจเลยครับ เพราะความเข้าใจมันยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่จริงๆครับ ความเข้าใจเนี่ยมันก็มาจากความคิดนะครับความคิดพิชิตความเข้าใจ ความคิดก็มาจากการมองเห็น จากการได้ยิน ได้กินได้ดม นะ ใช่นะ ผู้ใหญ่มันเห็นสิ่งต่างมาก่อน ใช่นะ พอเห็นแล้วก็ แปลว่า ผู้ใหญ่ที่ผ่านๆมาเนี่ยไม่มีความคิดนะครับ ใช่นะ มีแต่ความเชื่อผู้ใหญ่ต่อๆมันเชื่อมาตลอดเนี่ยไอ้ความเชื่อเนี่ยที่ผมบอกว่ามันเป็นต้นเหตุของการทำให้เกิดคำว่าโง่โง่โง่มาจากความเชื่อเนี่ย เมื่อกี้ผมบอกว่าผมเชื่อหมดทุกอย่าง ถามว่าผมโง่ไหมเนี่ย ดูสิครับภาษาผมเนี่ย มันดูบางทีถ้าไม่วิเคราะห์นี่ลักลั่นจริงๆอ่ะ ผมเชื่อทุกอย่าง ผมโง่ไหมเนี่ย นะ ก็จำแนกความเชื่อให้ฟังอย่างนี้แหละเขาเรียกว่าความคิด นะ จำแนกความเชื่อ ยกตัวอย่างจำแนก ให้ฟังได้หลายแนวทาง นั่นแหละเรียกว่าความคิด จึงพิชิตความเชื่องั้นความเชื่อจึง ไม่เป็นโทษกับคนหัวงอกอะไร ถ้ามีความเชื่ออย่างเดียวไม่มีความคิด นั่นแหละครับเป็นโทษกับใครก็ได้ในโลกใบนี้ จบข่าว พอได้ <laughs> ขึ้นต้นนึกว่าจะเป็นมีคู่ต่อสู้แล้วผมที่ไหนได้เป็นพวกเดียวกันทั้ง <laughs> นึกว่าจะเป็น มาทำให้เกิดการทะเลาะกันหน้าจอ ไม่ใช่เนาะ ก็ต้องขอบคุณเชื้อเพลิงนะฮะ ถ้าไม่มีเชื้อเพลิงมาช่วยจะยุ่งเลยผมก็ลงไม่ได้เหมือนกัน หาทางลงไม่เจอ นะ คนมันมีเพื่อนใช่ไหม เพื่อนช่วยเพื่อนช่วย เชื้อเพลิงมันนี้ช่วย โอเคนะ มีอะไรไหมนะ ไม่น่าจะมีนะเรื่องความเชื่อความจริง งั้นก็ตามทีขมวดในส่วนตัวส่วนตัวนะครับทีเนี้ย เพราะผมรู้ ของจริง ในสิ่งที่ผมเชื่อ นะ และขณะเดียวกันผมก็รู้ของจริงในสิ่งที่ผมไม่เชื่อ ใช่ไหม เห็นไหมครับ ผมจึง สบายสบาย ไปจะรู้ของจริงความจริง ในสิ่งที่ ชาวโลกเขาไม่เชื่อ ผมเชื่อซะนี่ นะครับ อีกทีหนึ่งนะฮะ ผมไปเจอของจริงในสิ่งที่ท่านเชื่อกันง่ายดี แล้วก็ไปเจอของจริงในสิ่งที่ ท่านไม่เชื่อด้วย <laughs> นะครับผมจึง สบายสบาย โอเคไหม โอเคนะ นี่คือส่วนตัวนะครับ ดึงเป็นส่วนตัวซะ มันก็เลยทุกอย่าง ก็ไม่มีปัญหาในชีวิต ของตัวตนของตัวเองประมาณนั้นนะครับ เนาะ <coughs> เอาละ พอไหมเนี่ยครึ่งชั่วโมงผ่านไป คงไม่เปิดประเด็นอื่นละครับเดี๋ยวมันจะ ยุ่งเป็นยุงตีกัน ประโยคเด็ดสุดท้ายก็แล้วกันตอนนี้นะก็คือ สังเกตให้ดีคนทำงานผ่านจอเนี่ย นะ ไป บอกว่าอย่าเชื่อเขาอย่าเชื่อเขาบางทีสุภาพอย่าเชื่อมันอย่าเชื่อมันอย่าเชื่อพวกมันขอให้เชื่อฉันเถอะนะ สังเกตไหมครับ ตรงนั้นนะฮะคือสิ่งที่ ไม่รู้นะถ้าผมสรุปนะ ระยะยาว ดึงมาช่วยเชื่อให้เชื่อตัวเองเนี่ย นั่นนะครับ เราก็จะกลายเป็น ผู้ถูกจูงกันแล้วกัน ถ้าหากว่า แต่ละคนแต่ท่านแต่ละคนเขาว่าเราก็แล้วกันปราศจากความคิดเพราะฉะนั้นความเชื่อต้องมีความคิดกำกับ จบข่าวไหม จึงจะ ไม่เป็นเหยื่อ ของคนที่ พูดนั้น นะ พอได้นะ ความเชื่อต้องถูกกำกับด้วยความคิด เห็นไหม เลิกพูดคำว่าสติแล้วเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นไหม ใช้ได้นะภาษาใหม่ จบข่าวครับมาต่อไปนี้เรื่องราวของ มหาดไทยกับสาธารณสุขนะครับสำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพ ตอนนี้ก็กลับมาถึงการ จะบอกว่าท้าทายได้ไหมเนี่ย คน